สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Redmi สิบห้า กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi ในปีนี้ ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามนี้พี่จะให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai แน่นอนนะครับผมตัวนี้มาดูว่าหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับตัว Redmi สิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้าง ให้ดูก่อนว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ด้านหลังมีความสวยงามจริงครับ นี่อันนี้คือสีสันของตัวบอดี้ด้านหลังนะครับทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือโมดูลกล้องซึ่งกล้องให้มามีความคมชัดจริงครับ กับกล้องหลังที่เป็นตัว เอ ไอ กล้องคู่ให้มากับความคมชัด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ถือว่าทำความคมชัดออกมาได้ดีพอสมควรเลย พร้อมด้วยนี้ให้มากับแบตที่ใหญ่จริงครับ สามารถใช้งานยาวนานต่อเนื่องถึง สอง วัน กับแบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์อผม พร้อมด้วย fast charge ให้เรามาสูงสุดที่ สามสิบสาม วัตต์ เป็นตัว Xiaomi Super Charge นะครับ ถือว่าให้มาดีจริงครับ นี่ อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับผม ด้านบนจะมี ไอ อาร์ หรือว่า Remote Control ให้เรามา พี่ชอบในการดีไซน์มาก ถือว่ามีความพรีเมียมในการดีไซน์จริงครับ พร้อมด้วยการกันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี หกสี่ ด้วย ถือว่าทำออกมามีความแข็งแรงจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์แล้วก็ความแข็งแรงของตัวบอดี้เครื่องนะครับผมนี่ครับ แบตให้มาจัดเต็มมาก ซึ่งคิดดูว่าความทนทานของแบตเมื่อเราเหลือแบตเตอรี่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามารถทำการรองรับในการโทร หกสิบสี่ นาที แล้วก็ standby สิบ ชั่วโมงอะคิดดูว่าแบตอึดขนาดไหน เอาไว้ใช้ในการฉุกเฉินก็ถือว่า work มากนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถรักษาพลังงานแม้อุณหภูมิติดลบ ยี่สิบ ก็ทำการดูแลตัวประสิทธิภาพของแบตได้ด้วย ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรหรือว่าเราทำการในการใช้งานรอบชาร์จที่สูงสุด หนึ่งร้อย หนึ่งพันหกร้อย รอบในการชาร์จที่ความคม ยังคงแบบประจุที่ แปดสิบ อัพขึ้น ถือว่าทำออกมาได้ดีมากผมอันนี้คือการดีไซน์เนาะด้านข้างมีปุ่ม power อันนี้ปุ่มนี้สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power ด้วยนะผม ถือว่ามีความรวดเร็วในการสแกนลายมือจริง ซึ่งมันตัวนี้ให้มาดีมาก พร้อมพอร์ต Type C ตัวนี้สามารถนำไปเป็นการชาร์จแบบย้อนกลับให้กับอุปกรณ์อื่นถึง สิบแปด วัตต์ หรือว่า power bank ให้กับอุปกรณ์อื่นนะ ถือว่าดูดีจริงนะครับผม ซึ่งพีใช้งานตรงนี้มาบอกเลยว่า work มาก เพราะว่ามีระบบการชาร์จอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ เปิดเครื่องได้ในไม่กี่วินาทีในการเปิดเครื่องนะ ก็ถือว่าทำออกมาได้เร็วจริงครับ ตัวนี้เนาะบอกเลยว่าดีไซน์ก็มีความพรีเมียม มีความสวยงาม ซึ่งเก็บในการดีไซน์ได้อย่างลงตัวจริงครับ พี่ชอบในการดีไซน์มาก บอกเลยว่าดีไซน์โคตรสวยเลยอะ นี่ดีไซน์จะมีความโค้งมนนะครับ สี่ด้านเพื่อความสบายขนาดเราถือ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร มีความสวยงามแล้วก็เบาสบายจริงครับ สีนี้เป็นสีที่มีความแข็งแกร่ง แต่บอกว่าตัวนี้มีความประณีตด้วยนะครับ แล้วก็มีความอ่อนโยนจริงครับ กับสีนี้เป็นสีพีชอบมากหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา แล้วนี้บอกว่าตัววงแหวนนี้เป็นวงแหวนแบบการออกแบบตัวโลหะทำให้เวลาจับนะ มันจะมีความแข็งแรงจริงครับบอกว่าตัวดีไซน์ในการออกแบบคือล้ำสมัยจริงครับ ตัวนี้นะครับนี่พร้อมด้วยความบางให้มากับความบาง แปดจุดสี่ศูนย์ มิลลิเมตร น้ำหนักคือ สองร้อยสิบสี่ กรัมนะครับ กับหน้าจอที่สีสันมีความสวยงามจริงครับ หน้าจอคือ หกจุดเก้า นิ้ว กับหน้าจอ Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh ให้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ถือว่าหน้าจอทัชสกรีนในการให้การกดมีความลื่นไหลจริงครับ นี่ ลื่นไหลมากนะครับผมตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมาพี่รู้สึกว่าหน้าจอให้เรามาใหญ่จริงครับ หกจุดเก้า แถมในการสู้แสงให้มาสูงสุดคือ แปดร้อยห้าสิบ นิตแล้วก็มีโหมดในการอ่านผ่านการรับตัว ที ยู วี ให้เรามาด้วยนะครับ ก็ถือว่าหน้าจอทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งพีชอบในการการกดของตัวหน้าจอมาก แล้วก็สามารถทำการ support แอปพลิเคชันศูนย์ Thai แอปธนาคารศูนย์ Thai ทุกแอปสามารถรองรับนะครับ เพราะเป็นเครื่องศูนย์ Thai ทีนี้ผมแนะนำว่าให้กดสั่งซื้อตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยเครื่องศูนย์ Thai ถ้าเครื่องนอกไม่รองรับในการใช้งานกับตัวแอปธนาคารนะครับแนะนำว่าให้กดสั่งซื้อเครื่องศูนย์ Thai ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ที่ตะกร้าสินค้านะครับนี่ อันนี้ ยู ไอ ซึ่งเหมือนว่ามือถือมันมีความไหลลื่นมาก พี่ใช้งานคือความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก กับตัวเวอร์ชัน Android สิบห้า Xiaomi Hyper โอ เอส นะครับ เวอร์ชัน ศูนย์ พร้อมด้วยตัวนี้ให้มา แรม แปด กิก บวกเพิ่มอีก แปด กิก ได้กับ ซี พี ยู Snapdragon หกแปดห้า Support ขึ้น สี่จี ซี พี ยู Octa Core สองจุดแปดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็ถือว่าทำ ซี พี ยู ออกมาได้ลงจริงกับงบ สาม มพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้มจริงครับ ตัวนี้นะ อันนี้คือตัว ยู ไอ นะครับ กับฟังก์ชัน แล้วก็ Support Bluetooth เวอร์ชันห้า แล้วก็ Wi-Fi เวอร์ชันสี่ และ Wi-Fi ห้า แล้วก็สามารถเป็นเครือข่ายในการแชร์ Hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่น ตัวนี้ก็สามารถทำการใช้งานได้ผมนี่ครับ เป็นอุปกรณ์ Hotspot ในการพกพา สามารถทำการตั้งค่า Hotspot ก็ง่ายนะครับผมนี้ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควร มีตัว Xiaomi แชร์มาให้เราด้วยนะถือว่าลงตัว แล้วก็หน้าจอเราก็ปรับแต่งได้นะครับ ผมตัวนี้ให้เราในการปรับแต่งเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีการแสดงผลและความสว่าง สามารถปรับเป็น auto สามารถปรับเป็นอัตรา refresh ปรับเป็นเดี๋ยวผมให้เรามาคือ หกสิบ เฮิรตซ์ถือว่าเยอะจริงครับ หรือว่าปรับเป็นนี่ครับผม เก้าสิบ เฮิรตซ์หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ตัวนี้ก็สามารถทำการปรับได้เนอะก็ถือว่าปรับได้จริง ส่วนตัว P ปรับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลย ถือว่าปรับแบบนี้ลื่นไหลผม มันมีความลื่นไหล มีความ feeling ที่ดีมากบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร เกินคุ้มแน่นอนกับตัวนี้นะครับ นี่แอปก็สามารถทำการโคลนแอปพลิเคชันได้เกิดทุกแอปตามแบบของตัว Xiaomi เลยนะครับ ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าโคลนแอปได้ work จริงครับ นี่ฟังก์ชันทุกอย่างถือว่าลงตัวมาก แบตก็ถือว่าอึดแน่นอน หนึ่งถึงสอง วันถือว่าสบายในการ standby ซึ่งตอนนี้แบตอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้งานได้อีก สามสิบสอง ชั่วโมงอ่ะ ถือว่าแบตอึดจริงนะครับผมตัวนี้เนาะ บอกเลยว่าใช้งานมาพี่รู้สึกว่า happy มาก สับ ซี พี ยู Snapdragon หกแปดห้า เล่นเกม อาร์ โอ วี ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรม ก็ถือว่าสบายหายห่วงนะครับผมเกม Free Fire สูงสุดก็ถือว่าสบายแน่นอนนะครับ แล้วก็หน้าจอใหญ่ touch กดง่ายจริงครับ กับตัวนี้บอกเลยว่าเกม Genshin Impact ปรับกลางๆก็ถือว่าเพียงพอ แล้วก็เกมตัว พับ จี ปรับเป็นคำว่าลื่นไหลก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายเลยจริงนะครับผมตัวนี้ก็ support แอปเป่าตังค์ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้เป็น แอล หนึ่ง support ในการดูหนังฟังเพลงได้เต็มประสิทธิภาพของตัวหน้าจอกล้องหน้าให้มาเป็นกล้องหน้าแบบ แปด ล้านนะครับผมกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านมี เอ ไอ Camera ให้ด้วย มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไร ซึ่งพีสัมผัสกับตัว ยู ไอ ของตัวกล้องมากล้องคือสีสันดีมาก ตามแบบของตัว Xiaomi เลยนะครับ นี่ ชัตเตอร์กดง่ายมากแล้วก็ถ่ายที่ Ultra เอช ดี ที่ความคมชัด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็วิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม ซึ่งพีชอบในการถ่ายภาพบุคคลมาก การทำหน้าชัดหลังเบลอก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก สามารถปรับเป็นค่า F ได้ต่ำสุดคือค่า F หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าปรับได้เยอะจริงครับ หรือว่าปรับสูงสุดก็คือค่า F หนึ่ง นะผม เอฟ สิบหก นะครับ ถือว่าสุดจริง แล้วก็มีโหมดกลางคืนให้เรามาในการปรับถือว่าในการ auto focus ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร ซึ่งพีไปสัมผัสในการถ่ายรูปทั้งตัวกล้องหน้า ถือว่าสีสันดีมากเลยครับ กล้องหน้าตัว Xiaomi เนี่ยไว้ใจเลยผมว่ากล้องหน้าดีมาก นี่พี่ชอบมากอะตัดขอบดีมาก หืม ตัดขอบได้อย่างลงตัวมากผมตัวนี้บอกเลยว่ากล้องหน้าถือว่าเก็บแสงเก็บเงาได้ลงตัวจริงนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับโหสีดีมากตัดขอบถือว่าสำหรับพี่นะถือว่าใช้ได้นะครับผมมีความใสของกล้องหน้าขึ้นชื่อว่าตัว Redmi สิบห้า สับพีกล้องหน้าคือ the best มากครับผมตัวนี้นี่นี่คือในการถ่ายที่ความคมชัดก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะกับความคมชัดผมนี่ครับถือว่า work นี่พี่ก็นำไปถ่ายธรรมชาตินะครับคือเก็บแสงเก็บเงาออกมาได้สุดยอดจริงครับคือบอกเลยว่าพี่ใช้งานมาคือ the best มากภาพโคตรสวย สวยมากกล้องหลัง สิบ เต็ม สิบ เลยกับงบ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไม่อวยเพราะว่าพีไม่เคยรู้จักกับแบรนด์ Xiaomi แบรนด์ Poco พี่ซื้อมาเองรีวิวเองนะผมตัวนี้นะครับไม่มีความเกี่ยวข้องทางบริษัทแน่นอนถ้าอันไหนก็บอกว่าดีก็คือดีแล้วแหละกล้องหลังดีจริงคือเก็บ detail ในความคมชัดเก็บแสงเก็บเงาในการ auto focus ถือว่าทำออกมาได้ดีจริงมีฟิลเตอร์ในการปรับแสงหรือว่าในการใส่ detail ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวคมชัดนะกล้องโคตรดีสีโคตรสวยอ่ะ work มากคือบอกเลยว่ากล้องดีมากโห คือเก็บ detail กล้องหน้าสีสันก็คือเก็บ detail ได้อย่างลงตัวจริงใครหาไปที่คุณภาพของกล้องดีบอกเลยตัวนี้ทำออกมาได้ perfect มากครับผมซึ่งพีใช้งานมาก็ถือว่าคุ้มจริงครับนี่ สีดีมากทั้งกล้องหน้ากล้องหลังถือว่าเก็บ detail มาได้อย่างลงตัวจริงครับไม่แปลกเลยว่าทำไม Redmi สิบห้า บางครั้งของอาจจะหมดนะครับเพราะว่าตัวนี้ทำการบ้านออกมาได้ลงตัวจริงหลังจากพีทำการใช้มารู้สึกว่า happy กับตัวกล้องจริงครับลำโพงให้มาเป็นลำโพงหนึ่งตัวแต่สามารถปรับเป็น Big Ultra Volume ไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการปรับเสียงก็ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าดีพอสมควรแหละหลังจากพีทำการใช้งานตัวนี้มานะครับบอกเลยว่า work มากคุ้มมากกับงบตัวนี้นะครับผม สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะผมตามที่พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าสำหรับนี้ขอบคุณครับ